กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสาน ประจำวันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ โดยรวมของมื้อนี้ภาคอีสานของเฮาจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง เน้นจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียส ก็ขอให้พี่ๆ น้องๆ ชาวภาคอีสานทุกท่าน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง อยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมตัวป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง และดูแลรักษาสุขภาพ ในช่วงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไวนำ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ